เปิดแล้วลุกนะครับ เปิดแล้วลุก ผมแลกไปแล้วนะ แปดพัน บาท เป็นกิจกรรมอะไรเนี่ย Back to the Field นะครับกาก้า ปิโล วิเอล่า นะครับน่ากลัวเนี่ย กูได้ ใครก็ได้นะที่ไม่ใช่โซชานะครับผม จะเต็มทีมแล้วนะครับ ราคาตกด้วยนี่โซชาใช่ไหมรูปแบบกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ รูปแบบหนึ่ง รูปแบบสอง แล้วก็อันนี้รางวัลตั๋ว อันนี้รางวัลผู้จัดการอยู่ข้างล่างนะครับ โอเค รับไปก่อนเลยดีกว่านะครับผม ได้ไอคอนมาเปิดหนึ่งใบชัวร์ๆแล้วนะครับ อันนี้ วี ที อาร์ เห็น วี ที อาร์ ทีไรแบบรู้สึกช้ำทุกทีเลยอะ โอเค ไปเลย รูปแบบหนึ่งกับรูปแบบสอง ของรางวัลก็ ดูทำไมเนี่ยเมื่อเราเปิดสองอยู่แล้ววะ เออ ไปกดเลยครับ สองร้อยเหรียญ ได้ตั๋วมาสิบเอ็ดอันนะครับผม ข้างล่างไม่มีอะไร โอเค อ่ะ ไปอีกทีนะครับผม รูปแบบสอง กดไป สองร้อยเหรียญ ได้มาสี่เองเหรอ อ่ะ ได้มาสี่อ๋อ ได้มาสี่มันเต็มแล้วนี่หว่า เออ ยังว่าอยู่ โอ้โห รับเลยแล้วกัน มา ไอคอนนะครับผม อืม มันเลือกได้อันเดียวใช่ไหม เราก็เลือกไอคอนอยู่แล้วแหละ เพราะว่าที่เหลือมันมันเป็น วี ที อาร์ เนาะ เราแม่งซาลาตันคงไม่มาแล้วแหละจังหวะเนี้ย กดไปอีกสองร้อยนะครับ อ่า ได้มาอีกสิบสองนะครับผม โอ้โห ไปเร็วจัด แปดพัน บาทกู ตอนนี้เหลือ เอ่อ เหลือเหรียญแค่สองร้อยกดได้แค่ทีเดียวนะ มันจะตันไหมวะ เฮ้ย กลัวอะไรมาตรงมาตัน อ่า นี่ไง ตันไหมล่ะมึง <laughs> โอ้ย กดทีเดียวได้มาหนึ่งอัน ไม่เป็นไร ได้ไอคอนอีกใบหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เราใช้เหรียญหมดแล้วนะครับผม หมดไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับของรางวัลในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม บอกเลยวันนี้ต้องมีเฮครับ มากดรับมาก่อน คือกิจกรรมที่ผมกะมาเล่นครั้งเดียวเลยนะ แปดพัน เนี่ยทีเดียวเลยนะ ทีเดียวอยู่เลยนะครับผม ไม่มีรอบสองแล้วนะกิจกรรมเนี้ย โอเค ตอนนี้มีเงินอยู่ สี่พัน เอ็ม ใช่ไหม เปิด บี พี ก่อนแล้วกัน
โอ้ยทำไมกูได้ บี พี อ๋อมันมันมานี่ไง มันได้ตั้งแปดสิบเก้าอัน โอ้โห มาแล้วครับหมื่นสามพัน เอ็ม โอเค
จาก สี่พัน เป็นเกือบ สองหมื่น ใช่ไหม ก็ไม่รู้อ่ะ โอไม่โอ มันอยู่ที่การ์ดไอคอนที่เราจะเปิดได้วันนี้ครับ ไหนดูซิวันนี้เรามีการ์ดอะไร โอ้ Elite Box ก่อนแล้วกันนะ ไปเปิด Elite Box ก่อนนะครับ ข้างใน โอ้ย อย่าหวังเลย กูเนี่ย เนี่ย ผมว่านะ ที บี ไม่ ที บี ก็ จี อาร์ เดี๋ยวดูทรงละ อ่ะ เปิดไปเลยครับ แม่งเอ้ย ขายผักเปิดแพ็ค อ่ะ ไปเลยแล้วกัน ไหนๆก็มาละ บวกแปด ซี โอ ซี ดับสองร้อย ดูซิได้ตัวอะไร เบอร์เจ็ด บราซิเลียน ฟิลิเป้ คูตินโญ่ สองหมื่นหนึ่งพัน เอ็ม นะครับผม แม่เห็นแวว เห็นแววโดนจับตีบวกเก้ามาแต่ไกลเลยครับ โอเค ไปต่อเลยดีกว่านะครับผม วี ที อาร์ ดับร้อยซะหน่อยแล้วกันนะครับ ไอ้การ์ดพวกนี้อย่างที่ว่าเราเราไม่เอาอะไรอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่สลาตันเราก็ไม่สนใจอยู่แล้วครับผม มา โอ้ย เดี๋ยวเราก็นึกว่าใคร ขาใหญ่ๆ สามสิบแปด เอ็ม ถูกชิบหาย ดาบสามสิบเลยนะ เปิดก่อนเขาเลย ดองไว้เดี๋ยวมันรู้ เดี๋ยวมันรู้แก้วครับผม ชิงเปิดก่อน เห็นว่าจะมีแพทอัปเดตมีอะไรอัปเดตมากมายนี่ใช่ไหมเร็วๆเนี่ยขอเหอะนะอัปเดตดวงกูหน่อยนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ไม่ค่อยขึ้นเลยขึ้นอยู่อย่างเดียวคือไอโซชาเนี่ยแหละ โอ้โหไป มาสเคราโน เลิกเล่นไปแล้วนี่ใช่ไหม ราคามันจะเป็นไงวะเนี่ย อาเวียมาสเคราโนนะครับ ไปต่อเลยครับบวกห้าดับร้อย ดวงกูไปโน่นดวงกูไปไหนหมดเว้ย แม่เบอร์หกฝรั่งเศส คอสเซียนี่ โอ้โห เก้าร้อย เอ็ม นี่ถูกชิบหาย overall เก้าสิบมีคละปีมา สามสี่ ปีนะครับได้ วี ที อาร์ มาเบอร์เจ็ด สเปน เฟอร์โจควินเหรอเทพวินนิ่งนะเนี่ยตัวเนี้ยโอ้โห ไป เข็มปัดกูบอกเลยเข็มปัด การ์ดธรรมดาเข็มปัดนะครับ เบนเทเก้ เจ็ดร้อย เอ็ม แม่เจ้า เก้าหกเก้าหกก็น่าลุ้นนะครับผมไป โอ้โหประตู บุฟเฟ่ จารุจิ เค็มครับเค็มมากครับเค็มมาก overall เก้าสิบสี่นะครับผมการันตีนะบวกห้าไป คลาปีเราก็ได้ วี ที อาร์ ตลอดนะอ่ามาแล้วแม่งไม่น่าพูดเลยไม่น่าเจิมเลยกู แลมพาร์ด พันสามร้อย เอ็ม แม่ ตายตายตาย หมดเร็วจังไอ้เหี้ยแปดพันกูหมดเร็วมากหมดเร็วเกินนะครับ นี่กูยังไม่ได้อะไรเลยนะการ์ดธรรมดากูยังไม่ได้ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย การ์ดธรรมดาเราหมดเร็วมากเลยว่ะ คือดวงซวยขนาดนี้ยังไม่กล้ากดไอคอนเลยครับข้ามอีกสักใบไปอ่ะเอาใบนี้แล้วกัน ก่อนไปไอคอนนะครับผมโอ้โหเร็วจัด แปดพัน กูรู้ว่ากูจะได้เปิดนานกว่านี้เนี่ย ไป หืม แอล เอช อ่าชื่ออะไรนะมาติสเกอร์เทล เราจะไปมัวเปิดการ์ดธรรมดาทำไมวะในเมื่อดวงเราซวยขนาดนี้เราก็ต้องใช้อำนาจแห่งการ์ดไอคอนมาเกื้อหนุนซะหน่อยนะครับคิดว่าจะได้ตัวอะไรวันนี้กากงกาก้าแตกไหม ใบไหนก่อนดีมีไอคอนธรรมดากับไอคอนมาใหม่ใช่ไหมสองใบนี้เอาไอคอนธรรมดาก่อนแล้วกันมีสองชิ้นด้วยนะเอ้ยถ้าเปิดทีเดียวสองทีมันก็จะเลือดเย็นเกินไปนะครับผมทีละใบแล้วกัน โอเค โซชาพร้อมยันพร้อมนะครับผมไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่าเนี่ยยันใบเดียวเนี่ย <laughs> ดวงที่ดีคือดวงลาดยางอะไรครับเนี่ยโซชาโอโคชาโอ้โหแต่ละคนไปงั้นไปเลยแล้วกันนะครับใบแรก บอ เฮ้ย เวลอนชิบหายเท่าไหร่ โอ้โห กูหนีไม่พ้นแมนยูจริงๆอะ ไม่รู้เป็นเวรกรรมที่กูตีไอดีน้องไอคนล่าสุดในคลิปแตกหมดทีมหรือเปล่านะที่ฟูลแมนยูอะมาอีกใบหนึ่ง สวย เฮ้ย โอ้ตกใจ จานบอลจอนบาน เห็นเบอร์สิบมาผิวสีโอ้โหแม่งเอ้ย เปิดสองใบ เพิ่งได้มาหมื่นเอ็มนะครับ พระอาจารย์โซชากู น่าจะโดนบันดาลให้กูเปิดได้แถวๆนี้แหละแมนยูลิเวอร์พูล แปดพัน ให้อะไรกูมาครับให้อะไรกูมาครับเนี่ย แปดพัน เอาเลยนะ เฮงพิมพ์หนึ่ง เจ๊งพิมพ์สองนะครับเช็คประชากรหน่อยว่าระหว่างกองทัพฝั่งแช่งกับฝั่งช่วยเนี่ยใครเยอะกันนะครับผมโอ้โหกูนี่ดูไม่ทันเลยครับ โอ้โหน้ำตาจะไหล เปิดแล้วลุกนะครับเปิดแล้วลุก ข่วยเอ้ย ไอ้เหี้ยถูกกว่าเดิมอีก โอ้ย อะไร ให้อะไรกูมา เอ๊ะ ให้เดอะบัวกูมามึงให้เดอะบอยกูดีกว่า สองพันหกร้อยเอ็ม คลิปก่อนๆว่าเกลือแล้วนะเฮ้ยคลิปนี้ แปดพัน นะเฮ้ย แปดพัน นะเฮ้ย แปดพัน นะเฮ้ย